โอเค ผมทำให้ดูเลยนะครับ นี่นะ ที่ลูกค้าใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องแล้วนะครับ มาที่มือถือเราหรือว่าแท็บเล็ตที่เป็น Android นะครับ เข้าการตั้งค่า จากนั้นมาที่หัวข้อบลูทูธ นะครับ รอมันนะเห็นไหมชื่อปรินเตอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับ เราก็จิ้มเลย พอจิ้มปั๊บเนี่ยมันจะมีให้ถาม ให้ใส่ พินจับคู่นะครับในเครื่องนี้มันเป็นศูนย์สี่ตัวอยู่แล้วก็ผ่านไป หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ศูนย์สี่ตัวแล้วก็กดจับคู่ นี่ พอกดจับคู่แล้วนะครับ มันจะขึ้นไปอยู่ตรงอุปกรณ์ที่จับคู่นะครับและนี่คือการก็คือซิงก์กันเรียบร้อย ทีนี้มาที่ตัวแอป Grab Merchant เนาะ Grab Food ก็ต้องใช้ Grab Merchant เนาะ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาที่การตั้งค่าเนี่ยตรงเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงคำว่าบัญชี แล้วก็มาที่การตั้งค่าแอปนี่ครับ เออแล้วมันจะมีหัวข้อที่เขียนว่าตั้งค่าเครื่องพิมพ์เห็นไหม ตั้งค่าเครื่องพิมพ์พี่ก็กดเข้าไปตั้งค่าเครื่องพิมพ์ อ่า มันก็จะถามว่ายังไม่ได้ใช้เชื่อมเครื่องพิมพ์แล้วก็กดเชื่อมไปเลย ทีนี้มันก็จะขึ้นปรินเตอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาให้เราเลือกเห็นไหมตรงติ๊กตัวติ๊กสีเขียวเนี่ยครับบรรทัดที่เป็นสีเขียวนะอ่ะ เราก็กดต่อไป นะครับรอมันจับคู่แป๊บหนึ่ง นี่ไง ติดตั้งสำเร็จนะครับ กดย้อนกลับทีนี้ไป test พิมพ์หน่อยนะครับ ตรงหัวข้อนี้มันจะมีให้กดนี่คำว่าใบทดลองพิมพ์พี่เห็นไหมพี่ก็เลือกเลยกดเลย นี่ ได้แล้วครับ